กีฬาโดนกับแชมป์พีรพลคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูวันนี้แล้วยูจะอยากตีกอล์ฟนะฮะ เพราะว่ากอล์ฟรายการที่ใหญ่เงินรางวัลนั้นยูจะตกใจครับ รายการ ยู เอส Open เงินรางวัลรวม สามร้อยสามสิบ ล้านบาท เท่ากับว่าผู้ชนะคนเดียวนะครับ คนเดียวจะรับเงินเกือบ หกสิบ ล้านบาท สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนไทเกอร์วูดส์อาจจะเป็นนักกอล์ฟที่ดังที่สุด แต่เมื่อมาเจอกับการแข่งขันที่ยากที่สุด คุณเคยเห็นเสือล้มไหมครับ คุณเคยเห็นเสือส่งไม้ขึ้นไปบนสวรรค์ไหมครับ ให้ดูฮะ พี่เสือตอนแรกยิ้มได้นะฮะ แต่ดูฮะ ตีเข้าป่าแล้วดูลื่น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 โอ้โห โอ้เป็นลางร้ายคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะ ลื่นไม่พอเดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวดู เฮ้ยเชื่อว่าดูไม้ครับ อาจจะโดนแซวว่าไม้ไปไกลกว่าลูกหรือเปล่า โอ้แล้วดูฮะ เข้าป่าครับคุณผู้ชมฮะ ฝรั่งเขาบอกว่า when you're hot you're hot when you're not you're not แปลว่าเวลาคุณฟอร์มร้อนอะไรก็ฉุดไม่อยู่ แต่วันไหนอะไรไม่เป็นใจทำอะไรก็พอไม่เห็นอากาศงอพัง เอาละฮะ อย่างน้อยก็เป็นสีสันนะครับ แล้วมีอะไรให้พิธีกรอย่างเรามีเรื่องที่จะพูดถึงครับ ส่วนคนที่จะเป็นแชมป์ตอนนี้ต้องน่าจับตาดูนักกอล์ฟคนนี้อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด และผมบอกเลยนะฮะว่าจีนของเขาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่พ่อแม่แล้วครับ แม่เป็นนักบาส พ่อเป็นนักเบสบอล ลูกเป็นนักกอล์ฟ ดูผลงานดูแล้วกันครับว่าเขาตีเก่งขนาดไหน นี่คือจอร์แดน สปีธครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ คนจะเป็นแชมป์มันต้องตีใส่ธงแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมคือบุกฮะชาร์จเข้าไป ตีใส่ธง และ พัตต์ต้องลง นี่คุณผู้ชมจะเป็นแชมป์ต้องอย่างนี้ฮะ มีอุปสงค์อุปสรรคอะไรก็ต้องแก้ไขนะครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ จอร์แดน สปีธครับสามารถคว้าแชมป์ ยู เอส Open พร้อมกับเงินรางวัลเกือบ หกสิบ ล้านบาท จับตาให้ดีเขาคนนี้แหละครับ อนาคตเบอร์หนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นเบอร์สองไปก่อนนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมเทคโนโลยี เดี๋ยวนี้ตีไปจะได้รู้ฮะ นักกอล์ฟเขาตีกันเป็นยังไงนะครับ จัดไป ที่น่าสนใจคือหลังจากที่ได้เช็คเงินรางวัลมามากกว่า หกสิบ ล้านบาท คนก็สงสัยนะครับว่าเขาจะไปฉลองที่ไหน ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาอาจจะต้องปิดภัตตาคารขึ้นเรือฉลองเปิดแชมเปญนะครับ แต่ว่าข่าวล่าสุดก็บอกว่าหลังจากได้เงิน หกสิบ ล้านนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินอาหารจานด่วนราคาประหยัดนะฮะ ก็นี่แหละครับ คนมีเยอะแต่ใช้แบบคนมีน้อย ยังไงก็ไม่อดตายนะครับมาเรื่องฟุตบอลกันนิดนึงคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกคนพูดถึงเลโอเนลเมสซี่ แต่มีนักบอลคนหนึ่งเป็นคนอาร์เจนเหมือนกันน่าจะเก่งกว่าก็คือมาราโดน่า เพราะมาราโดน่าเคยได้แชมป์บอลโลกเมสซี่ยังคงไม่ได้ แต่แชมป์บอลโลกยากครับ แต่ไม่ยากขนาดนั้น เพราะว่าทุก สี่ ปีจะมี ยี่สิบสาม คน ได้เหรียญบอลโลก ตอนนี้เดียโก้มาราโดน่าตำนานที่หลายคนบอกว่าเก่งกว่าเมสซี่ จะพยายามทำในสิ่งที่ยากกว่าเป็นแชมป์บอลโลก จะมีเพียงแค่คนเดียวที่จะทำได้ เขาฮอตเขาเก่งแล้วเขาจะทำอะไร ดูกันครับ ช็อตเด็ดสุดคือบอลโลกนะครับปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่อาร์เจนตินาเจอกับอังกฤษดูมาราโดน่ากระชากแหวกแหกจากเกินครึ่งสนามแล้วก็ซัดประตูเข้าไปครับพาอาร์เจนเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกนะฮะ ก็นี่แหละครับเมสซี่ยังไม่เคยได้นี่คือสิ่งที่มาราโดน่าเหนือกว่ามาราโดน่าช่วงหนึ่งเนี่ยเล่นให้กับทีมนาโปลีในอิตาลีและคนที่อิตาลีก็รักและก็สู้ฮกเขามากนะครับถึงขนาดบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อิตาลีเจอกับอาร์เจนตินานะฮะคนอิตาลีนี่ไม่มีใครกล้าโหมมาราโดน่าเลยนะฮะ และดูความฮอตครับแม้ว่าจะเลิกเล่นไปเป็นสิบ สิบปีแล้วนี่ดูดูจากหุ่นก็รู้แล้วนะฮะทุกครั้งที่มาราโดน่าเดินกลับไปเยี่ยมสโมสรนาโปลีดูครับคนทั้งเมืองเมืองแตกครับมาต้อนรับเขา สมกับเป็นพระเจ้าแห่งวงการลูกหนังจริงๆนะฮะแล้วคุณผู้ชมฮะผมมีภาพลับตอนที่เขาซ้อมเมื่อหลายสิบปีก่อนดูคนอื่นอบอุ่นร่างกายกันโอ้ฟลอฟลอธรรมดาธรรมดามาราโดน่ามีการกระโดดเช็คอย่างชิลดูดบอลอย่างเนียน เชือกรองเท้ายังไม่ผูก <laughs> เก๋าไหมล่ะเก๋าไหมนี่มีเช็คเช็คสายเอวด้วยข่าวล่าสุดที่ฮือฮาก็คือมาราโดน่าจะขอลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานฟีฟ่าหรือว่าผู้นำเบอร์หนึ่งของวงการโลกลูกหนังนะครับซึ่งการเลือกตั้งประธานใหม่น่าจะมีขึ้นในเดือนธันวาคมหรือว่าต้นปีหน้าแต่ไม่ง่ายแน่นอนฮะ ง่ายเพราะว่าในอดีตพี่แกในสนามน่ะเก่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีเรื่องยาเสพติดนะครับ ถ้าไม่มี